สวัสดีครับ วันนี้ ช่องน้าปุ้ยคนตกปลาเหมือนเดิมครับผม เดี๋ยวเราไปยิงปลาข้างทาง วันนี้ไปสุพรรณเลย สุพรรณบุรีบางหลวง เดี๋ยวไปติดตามครับว่าวันนี้จะได้เยอะได้น้อย ได้เลยมั่ง ไปครับ โอ้ยมือหน่อยยุ นี่ไงฮะเอา โอ้ลอดท้อง
ที่มันหันหน้าใส่ผมมาดี
โอ้ยตายแล้วกูยิงก็ตายเลยเนี่ย
โอ้ใหญ่จริง
โอ้ยตายเลย
กูเห็นแล้วแม่งขึ้นมากำลังขึ้นไอ้เหี้ยยิง
เทระบบหน่อยก่อนยิง
test ปืนกันก่อนครับ
เทสปืนหน่อยเอาดิ โอ้โหลูกดอกแต่ละคน แต่ว่า
โอ้โหโดนไหวไม่โดน
สงสัยวันนี้หมดแน่ดูแล้ว
หมดลมแรงลมมันแรงจัด
นอนแล้วนะนอนหมดเลยทุกคน
นอนแน่
ลมแรงจัดเลยเช้านี้
ไปหาที่นอนก่อนไปหาที่
เช็ดหน่อยเช็ดหน่อย อุ้ยตายเลย โอ้ย ไอ้เหี้ยลูกดอกลงดีว่ะ
นี่ครับผลงานตอนเช้าตัวแรกครับ
เนี่ย สวยสวย
สวยครับ
อยู่ป่ะ โอ้ยไซโล
นี่ครับ
พูดเลย
นี่ครับไซโลครับ
ตัวใหญ่อยู่
เป็นสิบสิบตัวฟลอยอ่ะ
เหรอ ครับให้ขาวๆนึกว่าตัวใหญ่ ตัวเล็กครับนี่ฝากไว้ด้วย แต่สวยครับปลานิล นี่ครับ ฝากไว้ด้วยครับปลานิลข้างทาง สุพรรณวันนี้ ฝากไว้ด้วย เข้าหัว นี่ครับ ผลงาน ปลานิลข้างทางครับสุพรรณบุรีวันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับผลงานนี่ ลูกดอก และปุ้ยครับ ช่างเมฆขัดเงา ใช้งานได้ดีครับ โดนแล้วครับ โดนแล้วหมุนไม่เลย นี่ครับผม โดนแล้วครับ ไซส์ฝ่ามือครับ ไม่ใหญ่เท่าไหร่ลองมาขาวๆยิงเลย ฝากไว้ด้วยครับผลงาน โดนป่ะ โดนแล้วโจโดนแล้ว โจโดนแล้วครับ โจโดนอีกแล้ว <laughs> โดนแล้วครับ โจโดนอีกแล้ว ใหญ่ๆงั้นเลยตรงเนี้ย ตัวดีเลยอ่ะโดนอีกแล้ว ไหนดูตัวดิ เดี๋ยวขึ้นมา
นี่ครับ
เดี๋ยวขึ้นมาโอ้ยตัวใหญ่ พูดดิ
ยังไม่ได้กด
กดแล้วไม่ใช่เหรอ ติดเปล่า เอาพูดเลย
นี่ครับ ผลงานตัวที่3ครับ
ใหญ่เลย
ฝากดอกน้ำเมฆด้วยครับ
น่า
ขัดเงา
น่า ใหญ่งั้นเลยกูบอก เอาพี่หนุ่มโดนแล้วครับ พี่หนุ่มโดนอีกแล้ว
โอ้แล้วครับหงายล่อง
ใหญ่อ่ะ
พอได้พอได้ เฮ้ย
โอ้ย
อย่าหลุดนะ
บานเลยตรงเนี้ยเมื่อกี้มันยิงไป3-4 ตัว ยก
บุ้งติดกับบุ้ง
ฮะ
ติดกับบุ้งยก
ยกเลย ยกเลย สายเหนียว ไม่ต้องกลัว ยกเลย ติดผักบุ้งครับติดผักบุ้ง มาดู มาดูใหญ่เปล่า มาดู จะดู
พอได้ครับ
นี่ ปลานิลข้างทางครับผมไซส์ก็แบบประมาณนี้นะครับดูก่อน นี่ครับผมนี่
ครับ ลูกดอกน้าปุ้ยครับ เอาอยู่
นะสุดยอด
ทั้งล่องทั้งลอย
เต็มไปหมด
สบายสบาย
มาเยอะตามมาเยอะ ไวจริงๆนายนัด
เทียบเลยผมผ่านมาไอ้เหี้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยพี่แม่งวนกลับไอ้ชัดเอ้ยเทียบเลย
โหไวกันนี่ แป๊บเดียวมาถึงตัวละ
ไปผมอยู่ตรงนี้ผมเข้าซอยไปไงผมกล่าวที่จะเข้าซอยไปออกไม่ได้ครับพี่น้องไม่ไหว เฮ้ยโทรศัพท์พี่หลุดอ่ะ
หลุดมันหลวมเดี๋ยวเข้าไปเลย
ที่ยิงปลาไม่โดน
ไอ้เหี้ยเป็นยางไม่ได้เรื่องเลย
เที่ยวผมว่าอยู่ใกล้ๆนะโดนแล้วนะเหี้ยเยอะหลุดอีกแล้วไอ้เหี้ยเป็นอะไรไม่รู้
ขาวเลยสัตว์
เมื่อกี้เต็มเลยนะ
จะโผล่ไปไหมเนี่ย
โหแล้วโหแล้ว นี่ก็ตายดิ
ตายดิ
ผมยิงได้4 ตัวเอง
รออะไรเนี่ย มาไหมเนี่ยนัด
มาหาพี่ไงคิดถึง
มาทำเหี้ยอะไรเนี่ย
คิดถึง
ไอสัตว์ตามทั้งวันเลย
เฮีย
นัดเนี่ยนายยิงไง
เดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยว
ดูดิดูไงยิงไง
หาคู่ให้แป๊บนึง
ไอ้เหี้ย
ไม่โดน
ผมหลายตัวตรงร้านค้าใหญ่ๆงั้นเลย ขาวๆยิงไม่โดนแม่งไกล เหนื่อย
ได้ปลาสี่ตัวเองผมเนี่ย
อะไร
ปลา
เหมือนว่าออกมาข้างนอกมึงไม่ได้อะ
เพราะตัวได้ตัวใหญ่มาตัวเดียว
เออ
ได้ตัวใหญ่ในคลองแล้วแหละไอ้คลอง คือกดไว้ใช่ไหมล่ะ
ติดปะวะ ติดเลยนะ
ติดแล้ว
หายไปไหนวะ
เพิ่งเข้ามา
โอ้ยสัตว์ตัวเบลอเลย โอ้ยสัตว์โลควา ขาวขึ้นเลย
เออแม่งลอยขึ้นมาเลย
โอ้ใหญ่จัดอะ ดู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  อ่ะ ใหญ่จัด
ลอยมาเต็มเลยผมหาต้นไม้ปีนไม่ได้เฮีย ไม่ต้นไม้ปีนเลย
เมื่อกี้มันขึ้นต้นนู้นนะ
ผมไปขึ้นต้นยูคามันไม่มีป่าเฮียไม่มีตรงนี้ที่เดียว
แสบปีศาจ โจ๊ะอันนั้นแสบไหม
แสบใช้ได้จริงเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวปล้นปลาด้วยเดี๋ยวก่อน
เงียบเลยขโมยปลาบ้างเลยนะ
เดี๋ยวก่อน
ไอ้สัตว์ยิงคนเดียวไม่เรียกพวกเลย
พี่หนุ่มเดี๋ยวปล้นปลากัน
ไอ้นัทได้2 โลอ่ะไอ้นัทยิงทุ่มเลยอ่ะ
เดี๋ยวปล้นปลากัน
ผมเข้ามาเจอมันเนี่ยมีอยู่ของเนี่ยข้างในเนี่ยวนไปวนมา
พี่หนุ่ม เดี๋ยวปล้นปลานะด้วย
นู่นอยู่หน้า มันได้เกือบ 2โลโลกว่า
ปล้นปลานะด้วย
ตัว2โลอ่ะ
ปล่อยฟองตายกับปลา
ตัวเล็กนิดเดียวเอง กูยิงไปมันเสือกไอ้นี่อ่ะ มันยิงมันเสือกไปโดนตัวเล็กมันไปพันอ่ะตัวใหญ่ไม่โดนเราโดนตัวเล็ก ตัวไม่ใหญ่หรอก ตัวใหญ่นู่นอยู่กลางนู่นยิงไม่ถึง ต้องให้โจ้ลงอยู่แล้วครับ นี่ไงพลทหาร ทหารลงไปแล้วครับ ลงแบบไม่เปียกด้วยเป็นไง
ปลาเพียบเลย ปลาเพียบหมด
ใช่เหรอ
โอ้ยิงเสร็จแล้วเพิ่งจะบอก
<laughs>
มันต้องอย่างนี้แหละจริงเลยก็บอก
ไอ้เหี้ยใครจะบอกมึงอะบอกมึงก็แย่งยิงหมดเลยดิ
หมดเหรอ
ได้สองตัวไอ้ที่ปลาเพียบปะล่ะ
บอกมึงมึงก็แย่งยิงหมดเลยใครจะบอกมึงอะคุย
ได้สองตัว เขาเพียบปะล่ะ
ได้ป่ะอยู่ป่ะ เหนื่อยเลยอะ โอ้ยิงปลาไม่โดนยิงปลาเป็นร้อยยิงไม่โดนแม่งอยู่ไกลนู่นน่ะกลางๆนู่นน่ะ ข้างๆยิงมาตัวเล็กเสียดายลูกดอกไม่ใช่เรื่องอะ เปลี่ยนหัวพ่อมา
อ๋อหัวพ่อเหรอ
เออ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ไม้มีเดินไม่เดิน
เป็นไงโจ๊ะ
ไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้
ฮะโจ๊ะเป็นไง
ยอด
ดูกับพี่หนุ่มพี่หนุ่มได้ไปกี่ตัว
ได้ไปตัวเมื่อกี้
เยอะป่ะ
ตรงนู้นเนี่ย
อ๋อที่ขึ้นไปต้นบ่อเขาเหรอ
เนี่ย
โอ้ใหญ่วะ
ใหญ่ไหม
ใหญ่
ดูดิ
แต่ต้นไม้ต้นนั้นเหรอ
เออ
โอ้โหสวยว่ะพี่หนุ่ม สุดยอด ยอดพี่หนุ่มสุดยอด นะครับ ครับผม ปลานิลข้างทาง โดนนะครับ ครับไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่เอากัน ไป นี่ครับผม เอาหัวเลยนี่ นะครับ เป่าด้วยครับ เหมือนเดิมไม่ต้องพูด
ฝนตก
ฝนอีกแล้วครับไม่ต้องพูดถึงแล้ว โดนอีกแล้ว โดนทุกคลิป ตกแล้วครับ4 โมงเย็น เรียบร้อย แต่ต้องลุยฝนกลับด้วยดูแล้ว
ข้ามไปเลย
ข้ามมาเลยไปไงวะ
แต่เดี๋ยวเด็กปั๊มมาเตะมึงเอาหรอกไอ้โจ๊ะ เอาเทนี่เลย เทนี่ก่อน เทตรงนู้น โอ้ยโจ๊ะแม่งเต็มหลังเลย โอ้ย แน่นอน ลงมา เทเลย
ได้น้อยแต่ได้นะ
พอๆกัน พอๆกัน พอๆกัน